ล้ำก็
โหลำกะนาเจ้า Good morning วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะพี่หนึ่ง
ห้าแล้ว
สองสามสี่วันนี้เป็นวันที่5แล้วที่เราอยู่เหนือ
ใช่
แล้วเมื่อคืนเราก็นอนที่โฮสเทล
เป็นไงบ้าง
ที่นี่นอนสบายมาก เตียงเขาก็ไม่ได้แข็งมาก หมอนนุ่มผ้าห่มกันหนาวได้ดี
แต่ผมรู้สึกว่าสะอาดดีนะ
สะอาดมาก แล้วเดินเข้ามาก็คือ มันไม่เหมือนโฮสเทลแบบทั่วไปที่มันมีแค่เตียงเตียงเตียง ปกติเขาจะเป็นเตียงสองชั้นใช่ไหม แต่ที่เนี่ยเขาจะแบ่งแบบทำดีเลยเป็นมาตรฐานแบบว่าแข็งแรงเลย ก็จะเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองอันนี้เราจะพักได้เป็น7คน แต่เรามาแค่6คนเราเหมาเป็นห้อง แล้วก็ห้องน้ำเขาใช่ไหมปกติมันจะเป็นแบบว่าห้อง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 เรียงกันอย่างนี้ แต่อันเนี้ยเขาทำเป็นแค่ชั้นละ1 ถึง 2ห้องน้ำแล้วก็จะเป็นแบบว่าดีเลย เป็นส่วนตัวเลย ห้องน้ำใหญ่
ใช่
สบายมาก
อุปกรณ์ครบครันที่นี่
แต่ที่นี่เขาเป็นห้องน้ำรวมนะ แต่ถึงเป็นห้องน้ำรวม มันก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย แล้วตรงที่เราอยู่อ่ะเขาก็จะมีระเบียงให้ แล้วเราก็สามารถเอาไปตากผ้าได้ ออกไปนั่งกินนั่งเล่นตอนกลางคืนได้ ประทับใจ
ครบจบที่เดียว
ใช่ แนะนำที่นี่เลยค่ะ
วันนี้คิดว่าเราจะไปไหนต่อ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำบุญก่อน
ไปดิ
นี่เราบอกไปยังว่าเราอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะ
วันนี้เรามาโผล่ที่เชียงใหม่
ใช่
พร้อมไหม
พร้อม
ลุย
ไปแล้ว
Let's go
ไป
ตะกล้องหล่อจุงตะกล้องคะเอ็นเท่าไหร่คะ
25,000ค่ะ
เฮ้ยแพงจังเลยอ่ะลดให้หนูหน่อยสิ
ลดเหลือ 25 บาทก็ได้ค่ะ
เฮ้ยขอ10คืนนะคะพี่
โอ้โห10 คืนเลยเหรอคะ
ค่ะ
ตูดจะบานเอานะ
เฮ้ยหันตูดมา
พอใช้พี่ยัง
ล้ำก็
โอ้ลำกะนาเจ้า นี่
แล้วข้าวหมกไก่ด้วยนี่ตรงนี้ใช่พี่ แตะหน้าจอกดกลางให้หน่อย แตะตาม
ก็อร่อยจริง
สั่งแบบนี้อีกจานหนึ่ง
เอาสองว่ะโคตรเอาเรื่อง
น่าจะสั่งพิเศษแบบที่หนึ่งตั้งแต่แรกอ่ะ
พี่สั่งไอ้นี่ด้วยมั้งขนมจีนอยากกินเลยน้ำเงี้ยว
มันต้องกินยังไงเทลงไปอย่างนี้หรอ
ใช่ถ้าเป็นพี่พี่ก็ใส่หมดเลยแต่ว่าไม่ได้ใส่เปลือกมะนาวไปด้วยนะบีบอ่ะ
อร่อยอ่ะ เราสั่งอีกพี่พอเดี๋ยวเขามาแล้วฝากสั่งหน่อยนะ ไม่ขำปื้ม
ทำไม
มันเป๊ะเลยอะ เราสั่งอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อัดอยู่
อ๋อขอโทษ
แล้วปื้มอะ
ไม่เป็นไร
เหมือนเมื่อวานเลย เหมือนป้าคนนั้น ถึงแล้ววัดดอยคำ เอ้ย
วัดพระธาตุดอยค
วัดพระธาตุดอยคำ <laughs> พี่หนึ่ง
ครับ
วัดพระธาตุดอยคำมีดอยคำขายไหม
เฮ้ยน่าสนใจ
ำหาเหรอ
อยากรู้เหมือนกันว่าวัดพระธาตุดอยคำเขาจะมีดอยคำขายหรือเปล่า ไม่รู้ว่าข้างในเขาจะถ่ายได้เปล่า ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวต้องไปดูอีกที
ครับ
คิดว่าวัดพระธาตุดอยคำจะมีดอยคำขายปะ
เกี่ยวเหรอพี่
อ้าวเกี่ยวไง ก็ชื่อวัดเขาไง
จะว่าไปดอยคำดอยคำคืออะไร
เออ ถามจริงไหมเนี่ย
จริง
ไอ้ที่เป็นน้ำผลไม้ น้ำดอยคำน้ำมะเขือเทศอ่ะ
อ๋อ อ๋อผลิตภัณฑ์ดอยคำ
เออ
อย่าลืม tie-in เข้ามานะครับ เออผู้ผิดอย่าลืมสปอนเซอร์มานะครับ
<laughs> ลุยน้ำโยนแต่ตรงนั้นเลย
โอ้ย
ไม่เข้าเหรอ
เงินออกไปข้างนอกแล้วอะ
เอาโอ้โห อืม
เกือบไม่ดับ
เมื่อกี้ที่สะบัดแล้วมันไม่ดับอ่ะเพราะว่าถ้าคนดีถืออะ ไฟมันจะไม่มอด
อ๋อ
อ่า
ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้ไหว้ไหม
เออ ไปไหว้กันเถอะ
เออ ไปไหว้เถอะ
นี่ไงหลวงพ่อทันใจ
อะไรนะ
มีคนมาถวายให้เยอะ
ป๊าด
มาแก้บน
หลวงพ่อทันใจ เขาน่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงนะคือ ของที่เขาบริจาคนะ เยอะมาก แสดงว่ามันได้ผลจริงแล้วก็เขาก็มาเหมือนกับว่ามาแก้บนกันอะไรประมาณนี้นะถ้าดูจากจำนวนคนนะตรงนี้ เราก็จะเห็นกันเลยง่ายๆนะครับ
จุดชมวิวสวยมาก
สวยไหมวิวแบบโคตรได้
น่าจะเห็นเชียงใหม่ทั้งเมืองเลยมั้งเนี่ย
อืม
อันนี้ใช่ไหมสวย ไม่ใช่
นี
วิว
่ อย่ามาเป็นเขิน
วิววิววิว
อ๋ออ๋อโอเค แบบนี้เขาเรียกว่าพระ แต่ถ้าแบบนี้
แล้วเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วในวันที่ 5 มาดูกันดีกว่า
อืม
มันจะเป็นห้อง
ไป
Family
อ่า
Room เขาจะเน้นแบบว่ามาเป็นครอบครัว
อ่า
เอาเด็กมาเล่นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
ไหนเป็นไงลองเปิดไปดูสิ
ของเราก็จะเป็นห้อง 7 ที่นอนแต่เอามา 6 คน นี่ เป็นไง เด็กๆเห็นก็อยากจะมาละสินะ
เฮ้ย มันมีสไลเดอร์ด้วยว่ะ
มีสไลเดอร์ในห้องนอน แต่ไม่ใช่แค่อย่างเดียว
ไหน
มีตาข่ายให้เด็กเล่น
อ๋อ
คือคนที่นอนตรงนี้ต้องเดินตาข่ายขึ้นไป
ที่มัน เดินอากาศขึ้นไปอ๋อที่นอนเยอะครับ สะดวกสบาย
2 3 4 5 6 7 7 คน
เอ้ยสวยสวย แล้วมีแบบว่าส่วนอื่นไหนไหมที่แบบว่าเห็นแล้ว
อ๋อ ห้องน้ำ
อ๋อเป็นเหมือนแบบสองห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เป็นแยก ใช่ ใครจะอาบก็อาบ ใครจะอึก็อึ
อ๋อ
ก็คือใครปวดแล้วเขาอาบน้ำ คนอาบน้ำมันจะนานใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขาก็เลยแยก
อ๋อ
ห้องให้ แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้
ตรงนี้เลย
ใช่
อืม น่ารักจัด
ซึ่งห้องมันมีหลายคนใช่ไหม เขาก็เลยแยกทุกอย่างไว้เป็นที่ที่ที่จะได้สะดวกสบาย
ใช่ อ๋อ
มีตู้เซฟด้วย มีตู้เย็นพร้อม แล้วก็มีทีวี
ได้
ทีวีมี Netflix ไหมไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปดูห้องนู้นกัน เขาเปิดให้เราด้วยอุ้ยตรงนี้มีน้องหมี ห้องนี้มีน้องหมี
เฮ้ยทำไมห้องนี้มันดูน่ารักจังเลยวะอืม
อันนี้มี 5 ที่นอน นอนได้แค่
น่ารักแท้วะ
5 คน ซึ่งไม่พอสำหรับเรา เราต้องนอนห้องนู้น
อ๋อ
มีโต๊ะนั่งด้วยอ่ะ
อืม
อันนี้เราขึ้นไปได้ปะ
ได้
จะหักปะ
ปีนเลยไม่เมื่อกี้ปื้มปีนแล้ว
พี่แนะนำว่าอย่าเจ็บเท้า
ไม่เคยเล่น
เอา
เขาเอาอันเล็กๆ ถ้าเป็นคนโตต้องอันใหญ่ใช่ปะ
อ่าใช่
ประมาณนี้
อันเล็กอันเล็ก
ความพยายามเขาเนาะ อ่ะอ่ะดูดิอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 ดู
พาเด็ก <clears throat> พาเด็กมาเดี๋ยววันนี้เราว่าพาเด็กมานะ ขามันสั้นเหรอเนาะ
ความพยายามเขา
ไปไปเร็ว
ไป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  เราเล่น เขาลงก่อน
เฮ้ย103คุ้นๆนะ
เอ้ย อุ้ย
เหมือนพี่ได้ยิน
ไม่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  ไม่ไม่
<laughs> ที่ผมเห็นตั้งแต่มาจอดรถครั้งแรกนี่คือคิดว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลยนะ
ใช่
ของตึกนี้เลย
ใช่อะไรอ่ะ
มาที่พักปุ๊บใครเห็นตรงเนี้ยก็ต้องอยากมาแน่นอน
อะไรอ่ะของกิน
ของกินฮะ มันเป็นรถ feel แบบว่าขายแบบว่านักเรียนอ่ะ
เออใช่
เออ
อันนี้โรงเรียนตรงข้ามกับโรงเรียน
เนี่ยนะมันตรงข้ามกันตรงข้ามโรงเรียนปุ๊บ
ดีมาก ทำเลดีมาก
เออ
เราเดินลงมาแล้วก็มาซื้อของกินได้เลย
ใช่
ไม่เจอนาน
ไหนห้องไหน
นี่
เอ้า
ห้องไหนห้องไหน
มาเจอกันได้ไงอ่ะ
เออ
เออ104
เฮ้ย
ไม่
เฮียคิดถึงว่ะ
โอ้เจอกัน
โอ้โบ
โอ้โหไม่เจอ
โบ คิดถึงว่าโบ
bro ซา bro
ดูได้ไหม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ดูข้างในมีผู้หญิงแก้ผ้าอยู่
ใช่หรอ รีบ
พอดีมารับลูกที่โรงเรียนอ่ะ
ใช่เหรอ
แล้วเหรอ
มีไม่ของ
อ๋อ
เร็วๆนี้ สั่งเลย
โอ้ยไม่เจอกัน10 ปีเลี้ยงหน่อยดิ
ไอสัตว์เลยมาถึงก็เลี้ยงเลย
แก้วเท่าไหร่คะ10 15 20ถูกมากเลย10 บาทขนาดไหนหรอคะ
เออ10 บาทมันเป็นยังไงอะครับ
น่ารัก
แก้วนี้ขาย10 บาทจริงเหรอ
เยอะนะน่ะ
ต้องรอ
เด็กไม่ค่อยมีตังค์อ๋อเด็กไม่ค่อยมีตังค์เขาก็เลยขายแบบราคาย่อมเยา
เออ
ไม่งั้นเด็กก็ไม่ซื้อ
ขายยังไงครับ
2ไส้20ค่ะ2ไส้20 25 3ไส้25อุ้ย2ไส้20ถือว่าถูกกรุงเทพก็น่าจะ30แค่แป้งอย่างเดียวอ่ะ30ถึง40 บาทหนูเคยกินเคฟอ่ะ100 กว่าบาทก็มี ค่ะขอบคุณนะคะ หอมมาก
นึกถึงสมัยก่อนเลยวะ
กินไหม
นะชิมชิม
อร่อย
เป็นไงอ่ะอร่อย
แป้งหอมหอม
ไหนไหน
เพิ่มกินไหม
แป้งหอมจัด
เรามากินข้าวเย็นกันที่ทางช้างเผือกใช่เขาเรียกว่าตลาดทางช้างเผือกมีของกินเยอะแยะมากมายอาหารอร่อยด้วยนะเพราะว่าครั้งที่แล้วมาก็มาแวะตลาดนี้ตอนนั้นเรากินอะไรนะพี่หนึ่ง
ไอพี่กินอะไรวะข้าวหน้าเป็ดหรืออะไรสักอย่างวะลืมถ้าเอาที่พี่จำได้นะ
จะเป็นร้านข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปกินจนเขาแถมดีกว่า
กินหมดสั่งกินหมดสั่งอีกจนเขาแถมแบบ ข้อเป็ดมาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเขาไม่ได้ขาย
ตอนนี้ทุกคนก็ได้กินอาหารละ
อร่อยมาก อร่อยไม่ไหว ขอไปกินข้าวก่อนแล้วก็ขอไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกวันนึงนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อกดติดตามกันด้วยนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาด
เฮ้ยมีเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นใช่ไหม สูงสุดณแดนสยาม
อะไรนะคะ โอ้วิว วิวหลักล้าน